FERRARI ก็ไม่เว้น หลังมีตาดีพบเห็นว่านำ XIAOMI SU7 ULTRA เข้าโรงงานในเมืองโบโลญาประเทศอิตาลี เป็นประเด็นอีกแล้วนะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าจากค่าย xiaomi ที่มีบล็อกเกอร์ตาดีอย่าง Sago Soap in Bologna ออกมาระบุว่าเห็นรถยนต์ไฟฟ้า XIAOMI SU7 ULTRA ออกมาจากโรงงานของ FERRARI ประเทศอิตาลี ซึ่งภายหลังนะครับมีการตรวจสอบก็พบว่ารถยนต์ไฟฟ้า XIAOMI SU7 ULTRA คันนี้ถูก FERRARI ซื้ออย่างเป็นทางการเพื่อทดสอบและพัฒนาแพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นต่อไป นอกจากนี้นะครับยังมีบล็อกเกอร์ได้อ้างว่าตัวแทนของ FERRARI ได้เข้าเยี่ยมชมสำนักงานใหญ่ของ xiaomi เมื่อปีที่แล้ว และอาจจะเป็นการหารือเกี่ยวกับการพัฒนามอเตอร์ไฟฟ้า ประสิทธิภาพสูงรุ่นต่อไปร่วมกัน แม้ว่าความร่วมมือนี้นะครับจะยังไม่ได้เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการ แต่การซื้อ XIAOMI SU7 ULTRA ของ FERRARI เพื่อการวิจัยแสดงให้เห็นถึงความสนใจในเทคโนโลยีสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า xiaomi รุ่นนี้ และก็มีข่าวลือว่าทาง FERRARI นะครับกำลังเตรียมเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกภายในสิ้นปีนี้ทำให้มีการเชื่อมโยงในเรื่องของการนำ XIAOMI SU7 ULTRA มาพัฒนาต่อยอดในรถยนต์ FERRARI เอง และสำหรับรถยนต์ XIAOMI SU7 ULTRA นะครับก็ได้รับการยอมรับในด้านสมรรถนะและสถาปัตยกรรมไฟฟ้าขั้นสูง ถึงแม้เทคโนโลยีบางเทคโนโลยีนะครับจะไม่ใช่จุดสูงสุดของยานยนต์ไฟฟ้าจีน
โดยรุ่นนี้นะครับมีการตั้งเป้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 4 ประตูที่เร็วที่สุดในนูเบิร์กริง ซึ่งอาจจะไม่ได้ผลิตเป็นจำนวนมาก แต่จะมีการทดสอบประสิทธิภาพสูงสุด และจะนำประสบการณ์ในสนามแข่งไปใช้กับรถยนต์รุ่นอื่น ๆ ในอนาคต โดยความพิเศษของรุ่นนี้นะครับมีการใช้คาร์บอนไฟเบอร์ทั้งคันทำให้สามารถรีดน้ำหนักได้เหลือเพียง 1,900 กิโลกรัมเท่านั้น ซึ่งการออกแบบของ XIAOMI SU7 ULTRA นะครับยังเป็นไปตามหลัก Aerodynamic และเพิ่มช่องระบายอากาศด้านหน้าขนาดใหญ่ถึง 2 ช่อง ขยาย splitter หน้า และสเกิร์ตข้าง แต่มีการเสริม wing หลังขนาดใหญ่นะครับ และ diffuser ท้ายทำให้ได้แรง downforce สูงสุดถึง 2.14 ตัน ส่วนไฮไลท์ในด้านของขุมพลังและสมรรถนะทาง XIAOMI SU7 ULTRA นะครับ จะใช้เครื่อง Hyper Engine V8 ที่สามารถรีดรอบได้ถึง 27,200 รอบต่อนาที ให้พละกำลัง 578 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 635 นิวตันเมตร และเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พละกำลังสูงสุดที่ผลิตในปักกิ่ง จับคู่กับแบตเตอรี่ชิลิน 2.0 จาก CATL ที่พัฒนามาสำหรับสนามแข่ง รองรับเทคโนโลยีการชาร์จ 5.2C สามารถชาร์จได้ในเวลาไม่ถึง 12 นาที ส่วนอัตราเร่งที่ XIAOMI SU7 ULTRA ทำได้นะครับ จาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเพียง 1.97 วินาทีเท่านั้น และ 0 ถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลา 5.97 วินาที ส่วนการทำความเร็วถึง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จะอยู่ที่ 15 วินาที และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนอกจากอัตราการทำความเร็วที่ดีเยี่ยมแล้วนะครับ XIAOMI SU7 ULTRA ก็คำนึงถึงเรื่องเบรกเช่นกัน โดยมาพร้อมกับเบรกคาลิเปอร์ประสิทธิภาพสูงจาก AP Racing ที่เป็นเบรก 6 pot และผ้าเบรกทนอุณหภูมิได้ถึง 800 องศา
ส่วนตัวนะครับก็สันนิษฐานว่าที่ FERRARI นำ XIAOMI SU7 ULTRA มาศึกษาและพัฒนาต่อ อาจจะเป็นเรื่องของการประหยัดงบประมาณ ในการพัฒนาเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าขั้นสูง ต่างจากรถยนต์หรูแบรนด์อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Porsche Koenigsegg Aston Martin Jaguar Land Rover Renault ที่ทุ่มทุนให้กับซุปเปอร์คาร์ไฟฟ้าอันดับหนึ่งของโลกอย่าง Rimac และดึงเทคโนโลยีของ Rimac มาใช้ได้ เนื่องจากมีส่วนในการร่วมสร้าง Rimac แต่ละรุ่น รวมถึงรุ่นล่าสุดนะครับ อย่าง Rimac Nevera R และก่อนหน้านี้นะครับในช่วงที่ Xiaomi เปิดตัว Xiaomi YU7 SUV ไฟฟ้ารุ่นล่าสุดจาก Xiaomi นะครับก็เป็นประเด็นกับ FERRARI เช่นเดียวกัน โดยมีการหาว่าลอกเลียนแบบรูปทรงของ FERRARI รวมถึงสีเขียวมรกตที่เป็นเฉดสีเขียวรูปแบบเดียวกับ FERRARI Purosangue ซึ่งข่าวนี้นะครับก็อาจจะทำให้หลายๆคนเห็นแล้วว่า การศึกษาเทคโนโลยีจากคู่แข่ง แล้วนำจุดเด่นมาพัฒนาต่อยอดเป็นเรื่องธรรมดาในวงการตลาดยานยนต์ ยานยนต์ที่นำ Xiaomi SU7 มาทดลองใช้และศึกษาในส่วนของรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ไม่ได้มีเพียงแค่ FERRARI เท่านั้น ก่อนหน้านี้นะครับก็ยังมีแบรนด์ Ford รวมถึง Hyundai ที่มีข่าวว่านำ Xiaomi SU7 ไปทดลองใช้และศึกษาเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าเช่นเดียวกัน โดย Xiaomi SU7 นะครับถูกนำมาใช้เพื่อการประเมินที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาของ Hyundai ในกรุงโซลและมีการใช้ป้ายทะเบียนชั่วคราว ซึ่งสื่อ Boulder ได้ออกมาเผยว่า Hyundai ได้รับอนุญาตการใช้งานชั่วคราวเพื่อวัตถุประสงค์ด้านงานวิจัยอย่างถูกต้องตามกฎหมาย การนำ Xiaomi SU7 เข้าสู่กลุ่มสำหรับการวิจัยภายในของบริษัทในประเทศเกาหลีใต้ของ Hyundai นะครับถือเป็นการขยายแนวทางเปรียบเทียบมาตรฐานรถยนต์ไฟฟ้าต่างประเทศของ Hyundai ซึ่งเดิมนะครับทาง Hyundai ให้ความสนใจกับทาง Tesla ประธานของ Hyundai Motor นะครับก็เคยเผยว่าบริษัทต้องรักษาความสามารถในการแข่งขันกับทั้ง Tesla และผู้เล่นหน้าใหม่อย่าง BYD ที่เป็นความท้าทายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ พร้อมเพิ่มการลงทุนในการวิจัยและพัฒนา โดยใช้ทรัพย์สินเพิ่มขึ้นจาก 38.9 ล้านล้านวอนในปี 2023 เป็น 44.8 ล้านล้านวอนในปี 2025 CEO ของ Ford Motor เคยนำ Xiaomi SU7 ไปใช้งานแล้วถึงกับติดใจ จนมองว่า Xiaomi อาจจะเป็นแบรนด์ยานยนต์หน้าใหม่ที่เป็นภัยต่อวงการยานยนต์ในอนาคต ซึ่งคุณเฟอร์รี่ CEO ของ Ford นะครับ ยังเอ่ยปากชมว่าอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า EV จีนรุดหน้าไปไกล และต้องตามเทคโนโลยีต่างๆ ให้ทัน และอีกหนึ่งไฮไลท์ของรถยนต์ xiaomi นะครับ นั่นก็คือการรองรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่น ๆ ที่ xiaomi จะผลิตขึ้นมาในอนาคต ซึ่งถ้าใครได้ลองใช้ xiaomi แล้วติดใจนะครับ จะรู้ความหมายของคำว่าหมี่งอก และเข้าใจนิยามที่ว่าพระเจ้าสร้างโลกที่เหลือ xiaomi เป็นคนสร้าง การนำเข้า XIAOMI SU7 มาศึกษาเปรียบเทียบครั้งนี้นะครับ ก็อาจจะมีการปรับปรุงและพัฒนาทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ รวมถึงการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ IoT ต่างๆ ซึ่งเป็น character เด่นของ xiaomi อยู่แล้วนะครับ และขณะ XIAOMI SU7 รวมถึง XIAOMI SU7 Ultra ได้เปิดตัวมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ยังมีแบรนด์ต่างๆ รวมถึงแบรนด์ High-End อย่าง FERRARI ซื้อมาศึกษาวิจัยและทดลองใช้ ถ้าหาก XIAOMI YU7 ที่เป็น SUV ไฟฟ้าจาก xiaomi ทำการผลิตได้ในปริมาณที่มากพอต่อการส่งมอบ จะมีอีกกี่แบรนด์ที่ซื้อไปทดลองใช้และศึกษา เทคโนโลยีต่างๆ รวมถึงการออกแบบภายในที่อำนวยความสะดวกและมีความอเนกประสงค์ รวมถึงการออกแบบซอฟต์แวร์ที่ครอบคลุมมากกว่า โดยอีกหนึ่งจุดสำคัญของ xiaomi นะครับ ก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่เข้าใจว่าผู้บริโภคต้องการอะไร
เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook neotech thailand กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game has changed, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with neotech Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา neotech Thailand.